สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับ มาตอบคำถามที่ริมทะเลครับ จะให้อาจารย์เจี๊ยบช่วยมาตอบคำถามหน่อย สวัสดีค่ะ ขอสอบถามค่ะ จ้างค่าหมู ขายที่เขียงหมูต้องเสียภาษีไหมคะ จ้างค่าหมูนะ ขายที่เขียงหมู เขาบอกว่าเขาจ้างค่าชำแหละหมูค่ะ ไปจ้างค่าแล้วเอาชิ้นส่วนที่ชำแหละแล้วมาขายที่เขียงหมู
อือฮึ
ต้องเสียภาษีแบบไหนคะอาจารย์เจี๊ยบจะตอบยังไงในเรื่องของภาษีตรงนี้
ค่ะ ค่ะก็คือ สรุปก็คือเขาอะเป็นร้านเขียงหมูที่ขายเนื้อหมูใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่
ค่ะ อันนี้
คือ มีหมูไว้ขายนะ อย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ กรณีนี้นะคะ เป็นบุคคลธรรมดาก็เสียภาษีนะคะ สอง ครั้งก็คือภาษีกลางปี ภงดเก้าสี่ ค่ะ แล้วก็ภาษีสิ้นปีก็คือ ภงดเก้าศูนย์ ค่ะ
อืม
ซึ่ง ภงดเก้าสี่ ก็จะยื่นทุกเดือนกันยายนของทุกปีนะคะ ส่วน ภงดเก้าศูนย์ ก็จะยื่นตอนเดือนมีนาคมของทุกปีค่ะ
ภาษีอันนี้นี่คือภาษีเงินได้ถูกไหม
ใช่ค่ะ เป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ
แล้วจะรู้ได้ไงว่าต้องยื่นเท่าไหร่ดูยังไง
ค่ะ ก็ดูจากรายรับรายจ่ายที่เราได้จดบันทึกเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เอ่อ เจ้าของร้านเขียงหมูนะคะ จะต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายด้วยค่ะว่ารับมาเท่าไหร่จ่ายไปอะไรบ้าง แล้วค่อยมาเลือกว่าจะยื่นเสียภาษีที่เราจะยื่นประจำปีน่ะนะคะ ว่าเป็นภาษีแบบเหมา ก็คือหักค่าใช้จ่ายตามเหมาหรือจะเลือกหักค่าใช้จ่ายตามจริง ถ้าเราจะเลือกหักค่าใช้จ่ายตามจริงก็ต้องมีบิลค่าใช้จ่ายจริงค่ะ
อย่างนี้ถามอาจารย์เจี๊ยบหน่อย ตามที่เขาถามมานี่อาจารย์เจี๊ยบคิดว่าเขาเป็นบุคคลธรรมดาแล้วขายหมูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมไม่คิดว่าเขาเป็นนิติบุคคลแล้วขายหมูอ่ะ
ถามลักษณะแบบนี้ คำถามที่ถามมาเนี่ยนะคะ เป็นคำถามส่วนใหญ่ที่มาจากบุคคลธรรมดาซะส่วนใหญ่ค่ะ
อืมก็เลยต้องยื่นเก้าสี่และเก้าศูนย์ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ถามอีกประเด็นหนึ่งเขาไม่ได้ถามภาษีมีอื่นๆอีกไหมนอกจากภาษีเงินได้คือภงดเก้าสี่และเก้าศูนย์มีอื่นๆไหม
มีค่ะ ก็จะมีภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งเราขายเนื้อสัตว์นะคะ
อืม
จะได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ
อืม
ส่วนภาษีธุรกิจเฉพาะเราไม่ได้เกี่ยวข้องก็ไม่ต้องเสีย อากรแสตมป์ไม่ได้เกี่ยวข้องก็ไม่ต้องเสียค่ะ
สรุปแล้วสิ่งที่คุณจะต้องกังวลใจก็คือภาษีเงินได้เท่านั้น
ใช่ค่ะ
ส่วนแวตไม่ต้องเสียอยู่แล้วไม่ต้องกังวลใจว่าล้านแปดไม่ล้านแปดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมดังนั้นเสียเก้าสี่และเก้าศูนย์เท่านั้น
ค่ะ
โอเค